ส่องความน่ารักน้องเดมี่ในชุดสุดคิ้ว วันนี้มาเป็นอมวยสาวเกาหลีค่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์ฟันน้ำนมขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่สาวน้อยแปรแหววของคุณแม่ลิเดียสรันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิวดีนค่ะ ซึ่งทุกๆวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการเรื่องราวความน่ารักให้ได้ติดตามชมกันตลอดเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ สาวน้อยเดมี่ก็เข้าวัยหนึ่งขวบสี่เดือนแล้วค่ะกำลังน่ารักน่าเอ็นดู กินเก่ง พูดเก่ง ล่าสุดนะคะ คุณแม่ลิเดียก็ได้เผยภาพสุดคิ้ว เป็นสาวฝรั่งสไตล์เกาหลีค่ะ เป็นภาพของน้องเดมี่นะคะ อยู่ในชุดฮันบกสุดน่ารักเลยค่ะ พร้อมแจกรอยยิ้มและก็ความสดใสให้กับแฟนๆ เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหน ไปชมคลิปเต็มๆของน้องเดมี่กันเลยค่ะ
อันนั้นอะไรคะเดมี่ดาว มีอีกไหม มีดาวอีกไหม ไปไหนดี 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 อันยัง ไหนคะ ไป ไป ไป
แต่ว่าไม่เป็นแล้ว
ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ
แต่ก็ได้แป๊บๆมันไม่เหมือนตอน